เลขบัญชีอะไร
คิวแรกก็เสร็จเรียบร้อยครับผมอยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัยสี่นะครับผมเป็น Yaris นะ อันนี้ก็ง่ายๆนะผมอัปเกรดกระจกพับออโต้นะครับล็อกรถปลดล็อกรถอ่า ปลดล็อกกระจกก็กางออกนะครับ ล็อกรถ อ่านะ นี่ก็ช่วยเตือนเราได้นะผมรถล็อกไม่ล็อกนะก็ดูที่กระจกมองข้างได้เลยนะครับ จะล็อกที่มือจับนะผมก็ ลิงก์กันหมดทุกอย่างนะครับนี่ล็อกรถ โอเคนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็รับประกันระบบอยู่ที่สองปีนะ ช่างกอบชลบุรีนะครับผมก็มาบริการด้วยตัวเองนะครับ นี่ผมสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เรื่องกระจกมองข้างนะผม รับจบให้นะครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ